แซบอีกแล้ว เบียร์เดอะวอยซ์ฟาดผู้หญิงขี้อิจฉาจุกทุกคำจริงๆ เจอแซะไม่จบจริงๆสำหรับนักร้องสาว เบียร์ภัสรนันท์อัสดมงคล หรือเบียร์เดอะวอยซ์ล่าสุดมีเรื่องให้หัวจะปวดอีกครั้งหลังอยู่ๆใส่ชุดบิกินี่ถ่ายภาพลงโซเชียลก็เจอเมนจากผู้หญิงรายหนึ่งที่ใส่บิกินี่เหมือนกันมาแซะถึงที่แต่มีหรือว่าสาวเบียร์จะทนตอบกลับแบบแซบซีดเวอร์ว่า เพิ่งลงคลิปไปถ่ายแบบมาเมื่อไม่นาน ก็มีผู้หญิงโปรไฟล์มีคนติดตามพันกว่าใส่บิกินี่ นางมาเม้นแซะเม้นบูลลี่เรื่องร่างกายของเบียร์เนี่ยแหละนิสัยของคนขี้อิจฉาริษยา อาจจะอยากถ่ายแบบบิกินี่ได้เงินมีคนดูแลแบบเบียร์บ้าง ก็ไม่เห็นต้องมาบูลลี่คนอื่นเลยนะคะ ช่วยไม่ได้จริงๆ แนะนำว่าเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองนะคะ และพวกที่เม้นเกลียดไม่ได้แปลว่าอิจฉา เนี่ยเบียร์ก็อยากจะบอกเหมือนกันค่ะว่าฉันก็เกลียดหล่อนเหมือนกันไม่เห็นต้องไปบูลลี่พวกนางแต่ละนางเลย กล้าว่าคนอื่นไม่ดูสภาพตัวเองแต่ละนาง ปอลอ มีคนทำงานคอยดูแลก็ผิด ฮ่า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 